ในหัวข้อนี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงการประยุกต์ แนวคิดด้านความยั่งยืนเอามาใช้ให้เกิดเป็นกระบวนการ แล้วก็เกิดเป็นผลกระทบตามที่เราต้องการนะครับคำใหญ่ๆที่ผมขออนุญาตเล่าก่อนเลยนะครับ เราจะได้ยินกันบ่อยมากในโลกยุคปัจจุบันนี้เวลาพูดถึงความยั่งยืนคำว่า impact นะครับหรือว่าผลกระทบ ซึ่งผลกระทบเนี่ยแน่นอนว่าเราสามารถมองมันเป็นคำที่มีได้หลายมิติ คือผลกระทบที่ทำให้ชีวิตมันดีขึ้น หรือผลกระทบที่ทำให้ชีวิตมันอาจจะไม่ดีขึ้นแย่ลงนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเป็นความประสงค์ในการพูดถึงการพัฒนาชื่อจะบอกแล้วว่า condition คือการพัฒนาใช่ไหมฮะดังนั้นผลกระทบมันจะต้องดีขึ้นนะฮะซึ่งเราก็ดูว่าถ้าเกิดมันมีผลกระทบที่ไม่ดีนะปัจจุบันนี้ทำอย่างไรให้มันเกิดสิ่งที่เรียกว่าดีขึ้นนะครับ ดังนั้นในแต่ละประเด็นของ เอส ดี จี ก็จะมีวิธีการมองผลกระทบที่ค่อนข้างไม่ได้เหมือนกันจนจนเกินไปนะครับ แต่ว่าในภาพรวมแล้วเนี่ยเขาจะมีคอนเซ็ปต์ที่บอกว่า สิบเจ็ด ประการเนี่ยมัน complement หรือมันสนับสนุนซึ่งกันและกันดังนั้นครับในหัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับ คือถ้าเราจะทำเรื่องความยั่งยืนนั้น เราจะมี action อย่างไร เพราะหลายคนบอกว่าเราอยากยั่งยืนอยากเป็นองค์กรที่ยั่งยืนเนอะแต่ไม่แน่ใจว่าเราจะเริ่มต้นและ ทำให้กระบวนการมันเกิดขึ้นน่ะอย่างเป็นรูปธรรมได้อย่างไรบ้าง วันนี้เราจะมาดูหัวข้อกันนะครับ แล้วก็จะมาดูว่าขั้นตอนที่จำเป็นสำหรับคนที่ทำงานด้านความยั่งยืนคืออะไรบ้างนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งครับ ขั้นตอนที่หนึ่งจะบอกเลยว่าหลาย ๆ องค์กรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคณะ หน่วยงาน หรือแม้แต่เป็นฝ่ายทำนองนี้นะครับ บางครั้งก็ไม่ไม่รู้จักตนเองนะครับ การทำงานด้านความยั่งยืนนะครับ สิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือการรู้จักตัวเองและรู้ว่าเราเก่งด้านไหนนะครับ ดังนั้น ในขั้นตอนนี้นะครับจำเป็นมากที่เราจะต้องกำหนดประเด็นความยั่งยืนที่เหมาะสมกับองค์การด้วยการเข้าใจองค์กรครับ ผมขออนุญาตใช้ตัวอย่างของคณะกายภาพบำบัดของมหิดลเหล่านี้เองนะครับ คืออันดับแรกเราก็ต้องกลับไปดูว่าอะไรคือวิสัยทัศน์พันธกิจ ปรัชญาหรือแนวทางที่องค์กรตั้งเป้าเอาไว้ที่จะประสบผลนะครับ ยกตัวอย่างเช่น คณะกายภาพบำบัดบอกว่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะต้องเป็นสถาบันอันดับหนึ่งในสามของเอเชีย โดยเน้น สาม ประเด็นอขอให้สี่ประเด็นครับศึกษาวิจัยนวัตกรรมและบริการสุขภาพ นั่นคือตัว สี่ ข้อเนี่ยเป็นวิสัยทัศน์ที่ตั้งเป้าไว้นะครับ ว่าจะต้อง achieve ในสิ่งที่เรียกว่า excellence และต้องยั่งยืนด้วย ซึ่งอันนี้ไม่ยากเลยนะ เพราะว่าเราก็กลับไปดูว่าในแต่ละฟังก์ชัน ศึกษาวิจัย นวัตกรรม บริการสุขภาพ มันเกี่ยวข้องกับใครและ ผลกระทบในเชิงสิ่งแวดล้อมสังคม และ governance ดูได้จากอะไรบ้างนะครับ ซึ่งข้อดีของตัวอย่างนี้คือวิสัยทัศน์และพันธกิจเนี่ยสอดคล้องกันมากเลยนะครับ องค์ความรู้ที่เกิดขึ้นกระบวนการทำงานที่เกิดขึ้นนะครับเป็นสิ่งที่สอดคล้องกันไป อีกอีกประเด็นหนึ่งที่ผมขอแนะนำนะครับ ก็คือ บางครั้งเนี่ยเราอาจที่จะไม่แน่ใจว่า เราพร้อมหรือเปล่าใช่ไหมครับถ้าท่านดูข้างล่างนะครับสามารถเข้าไปในลิงก์ที่กำหนดเอาไว้ให้นะครับลิงก์เนี่ยเป็นตัวอย่างของ แบบทดสอบที่จะประเมินความพร้อมของเราเบื้องต้นนะครับว่าองค์กรของเราเนี่ยพร้อมที่จะเป็นองค์กรที่ทำงานด้านความยั่งยืนหรือเปล่าคำแนะนำก็คือไม่ใช่ผู้บริหารองค์กรทำคนเดียวแต่แบบทดสอบเนี่ยสามารถทำด้วยคนทุกคนในองค์กรแล้วนำคะแนนมาประเมินนะครับจะทราบเป็นลำดับซึ่ง ข้อดีก็คือเขาจะพูดถึงหกหรือเจ็ดประเด็นที่ ใช้เป็นตัวบ่งบอกได้ถึงความพร้อมขององค์กรนะครับดังนั้นเรามีการวิเคราะห์วิสัยทัศน์พันธกิจปรัชญาแล้วว่าเราจะทำเรื่องอะไรเราอยากจะโฟกัสไปที่ด้านไหนตามด้วยการวิเคราะห์ความพร้อมขององค์กรคะแนนออกมานะครับเราจะสามารถไปต่อในขั้นที่สองได้นะครับว่าถ้าจะทำด้านความยั่งยืนนั้นเราจำเป็นที่จะต้องวิเคราะห์อะไรต่อนะครับทีนี้เราสามารถใช้ SWOT หรือว่าทำนองนี้ได้นะครับประเมินคู่กันไป ในขั้นที่สองครับในขั้นที่สองขั้นแรกเรารู้ตัวเองเลยใช่ไหมว่าเราควรจะทำด้านไหนตามแนวของวิสัยทัศน์พันธกิจที่ตั้งเป้าเอาไว้นะครับตามด้วยเข้าใจว่าเรามีจุดแข็งจุดอ่อนอย่างไรบ้างและจะเปลี่ยนเป็นอย่างไรดี step ที่สองครับอย่าลืมนะครับว่าเรื่องของความยั่งยืนเป็นเรื่องของมนุษย์เป็นเรื่องของคนเราทำงานร่วมกันกับคนเพื่อคนโดยคนนะครับดังนั้น สิ่งที่จำเป็นมากก็คือเราจะต้องรู้ครับว่า เราควรจะทำเรื่องอะไรและเพราะอะไรนะครับเป็นความสำคัญมากเลยดังนั้นในขั้นตอนนี้นะครับเราเรียกว่าการประเมินประเด็นสำคัญของความยั่งยืนนะครับผมขอยกตัวอย่างแล้วกันนะครับว่า ไม่ใช่อยู่ดีองค์กรใดองค์กรหนึ่งจะบอกว่าเราอยากทำเรื่องของการใช้พลังงานทดแทนหรืออยู่ดีเราบอกว่าเราอยากทำเรื่องของสิทธิมนุษยชนของเรานะครับสิ่งเหล่านี้มันจะต้องมาจากความจำเป็นอย่าลืมนะครับว่าฐานแนวคิดของ อี เอส จี คือทำเพื่อลดความเสี่ยงดังนั้นองค์กรมีความเสี่ยงเรื่องอะไรเราจึงจำเป็นที่จะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนั้นในการมองหาประเด็นนะครับซึ่งวิธีการที่ใช้กันบ่อยๆก็คือการ เสาะหาข้อมูลและวิธีการและแนวคิดจาก บุคคลที่เราเรียกว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับหรือว่า stakeholders นั่นเองว่าเขาต้องการอะไรบ้างเช่นเราสามารถแบ่งคนกลุ่มนี้ได้เป็น กลุ่มคนลำดับที่หนึ่ง สอง สามนะครับเช่นคุณอาจจะเห็นว่าเป็นกลุ่ม แรกๆสุดที่ใกล้เคียงกับเรานะครับเราจะเรียกเขาว่าเป็นกลุ่มหนึ่งเนาะเช่นพนักงานเช่นลูกค้าเป็นต้นนะครับหลังจากนั้นนะครับท่านอาจจะมองเห็นว่ามีกลุ่มที่อาจจะรองลงไปเนาะเช่นชุมชนสังคมทำนองนี้นะครับ วิธีการเนี่ยผมว่ามันจะมี matrix ที่สามารถอันนี้เล่าเป็นไอเดียนะครับซึ่งอาจจะดูร่วมกับเอกสารประกอบด้วยคือ matrix ที่พูดถึงความสนใจที่เขาและเรามีต่อกันและกันและข้อสองก็คือ influence หรือผลกระทบที่เราสามารถมีซึ่งกันและกันได้นะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเขาสนใจเราเยอะด้วยแล้ว influence มีต่อกันเยอะอย่างเช่นพนักงานอย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้เสียงของเขาเป็นตัวตั้งแรกๆเลยในการมองหาความจำเป็นที่จะต้องทำว่าเขาอยากได้เรื่องประเด็นอะไรนะครับเช่นเขาอยากได้ welfare เรื่องของอากาศอะไรทำนองนี้นะครับเราก็ไม่ทราบแล้วแต่ประเด็นหรือต้องการเรื่องของ privacy ก็เป็นไปได้อยู่นะครับดังนั้นขั้นตอนแรกคือ define ครับว่าใครเป็นคนกลุ่มนี้ นะครับขั้นตอนที่สองคือกระบวนการรับฟังความคิดเห็นนะครับว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรกับเรื่องของความยั่งยืนที่องค์กรเราทำอยู่เขาพึงพอใจหรือเปล่าหรือเขาต้องการให้เรา address หรือทำเรื่องอะไรชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นการพัฒนาวิธีการตอบสนอง ความคาดหวังอย่างเหมาะสมทั้งนี้เราทำเพื่อลดความเสี่ยงจากกรณีพิพาทหรือการโดนคว่ำบาตรทำนองนี้ก็ได้นะครับองค์กรเราไม่ว่าจะเป็นเราคณะเนี่ยพอรู้แล้วว่าเก่งอะไรแข็งอะไรอ่อนอะไร เราก็กลับมาฟังเสียงครับว่าเราจะเลือกฟังเสียงของใครและเพราะอะไรต้องเป็นคนกลุ่มนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับพอได้ประเด็นจาก กลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของเรานะครับนี่คือวิธีการเนาะที่เราสามารถใช้ matrix ตัวนี้ดูได้ว่าเราจะให้คนกลุ่มนี้เป็นกลุ่ม stakeholder หนึ่ง สอง หรือ สาม หรือ สี่ หรือ ห้า ก็ได้นะครับขึ้นกับ priority ของเรา การวิเคราะห์ผมแนะนำครับว่าใช้ภาพแบบนี้นะครับใคร นะครับใครหรือกลุ่มไหนสัมพันธ์อะไรกับเรามีผลกระทบอย่างไรนะครับแล้วก็เขาตกในกลุ่มที่ใกล้ชิดมากใกล้ชิดน้อยมีผลมากมีผลน้อยนะครับคุณจะเห็นภาพที่มันชัดเจนเลยว่าเราควรจะทำ เรื่องอะไรกับคนกลุ่มนี้ได้บ้างนะครับพอได้ วิธีการและแนวคิดแล้วนะครับเราเรียกว่าการ เตรียมข้อมูลเพื่อที่จะออกแบบเรื่องของโครงการความยั่งยืนนะครับ เราจะได้รับฟังของแต่ละทีมของแต่ละกลุ่มเขาจะบอกเราว่าต้องการอะไรเราก็มาจัดอันดับกันนะครับว่า เมื่อเราจัดอันดับแล้วเนี่ย อะไรจะเป็นประเด็นหลักๆอาจจะมีประเด็นคล้ายๆกันระหว่างกลุ่มต่างๆนั่นก็จะกลายเป็น priority ของเรานะครับมีประเด็นของสังคมสิ่งแวดล้อมหรือเศรษฐกิจหรืออะไรทำนองนี้บ้างนะครับจะกลายเป็นวิสัยทัศน์ที่จะต้องทำเพื่อตอบสนองผู้มีส่วนเกี่ยวข้องและในการดำเนินธุรกิจของเราเสร็จแล้วนะครับพอได้ประเด็นออกมาแล้วเนี่ยอาจจะมีผมไม่ทราบหลายประเด็นก็ได้นะครับ เรียงตามลำดับของความต้องการของกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเราต้องมา validate กันโดยคณะผู้บริหารครับจะเป็นผู้ที่ทวนสอบและ สร้างความมั่นใจว่าประเด็นที่เลือกมาทำด้านความยั่งยืนนั้นจะต้องถูกถูกต้องและมีผลกระทบในเชิงบวกกับองค์กรและการทำงานขององค์กรในเวลาที่ตั้งเป้าเอาไว้ เสร็จแล้วก็จะเป็นการ รีวิวผลนะครับแล้วก็ประเมินว่าสิ่งที่ทำนั้นมันดีหรือเปล่าหากเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงให้เรื่องของความยั่งยืนเป็นเรื่องจริงนะครับมากและเป็นผลที่ยาวยาวนานมากยิ่งขึ้นเราควรทำยังไงเพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่านะครับยกตัวอย่างแล้วกันนะครับสมมุติว่าเราเริ่มต้นเนื่องจากการประเมินวิเคราะห์องค์กรตัวเองพบว่าเรามีจุดอ่อนเรื่องของพลังงานและน้ำบอกว่าเอาอย่างนี้เราโฟกัสไปที่เรื่องพลังงานก่อนก็พบว่า ลดละเลิกใช่ไหมฮะมีการทำนโยบายเรื่องนี้พลังงานกลายเป็นสิ่งที่มองหาพลังงานทดแทนหรือ non fossil ใช่ไหมครับทำออกมา ประหยัดเป็นตัวเลขเท่าไหร่เก็บข้อมูลจุดนี้เอาไว้นะครับเสร็จแล้วพอมาทำตัว materiality มานั่งฟังว่ามีใครพูดพลังงานบ้าง และพูดว่าอย่างไรนะครับเสร็จแล้วเอาข้อมูลสองชุดเนี่ยมา combine รวมกันทำเป็นกิจกรรมเสร็จแล้วเรามารีวิวกันว่า มันช่วยได้จริงหรือเปล่าถ้ามันดีทำต่อไปถ้ามันยังไม่เห็นผลไม่ชัดทำต่อไปนะครับหรืออาจจะมีการปรับกระบวนยุทธได้หากคุณคิดว่ามันกลายเป็น priority ที่สำคัญมากหรือน้อยนะครับนี่คือตัวอย่างนะครับที่ออกมาจากการทำ materiality คุณเห็นแล้วว่า ในการอธิบายเนี่ยจะดูจากความสำคัญต่อบริษัท หรือก็ดูจากหรือองค์กรนะครับระดับความสำคัญที่มีต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย อย่างภาพเนี่ยจะได้ชัดเลยว่าประเด็นที่ สิบสี่ดำเนินธุรกิจอย่างมีจริยธรรม สิบสาม การกำกับดูแลนะครับและข้อ สอง คือการจัดการพลังงานเนี่ยเป็น top priority ขององค์กรนี้ ในขณะที่ข้อ สิบ ก็คือเรื่องของการสนับสนุนความหลากหลายและยอมรับความแตกต่างนะอาจจะเป็น priority สำคัญแต่น้อยที่สุดในภาพเมื่อเทียบกันดูแล้วนะครับนั่นก็แปลว่าเราอาจจะเลือก สิบสี่ สิบสาม สอง สิบเจ็ดเลยทำนองนี้นะฮะมาเป็นประเด็นนะครับ เสร็จแล้ว อันนี้ผมแนะนำว่าพอได้ภาพแล้วได้ดูประเด็นแล้วนะครับ เราจะเอามันมาจัดการกับเรื่องของภารกิจหลักคือการสอนวิจัยการเงินอย่างไรบ้าง โดยดูจาก action ว่าต้องทำอะไรและ Impact เป็นอย่างไร เช่น บอกว่าเราทำเรื่องของคาร์บอนเรื่องของการลด greenhouse gas ใช่ไหมครับ วิจัยบอกว่า action ก็คือเราต้องทำ responsible research เช่น แทนที่จะเดินทางไปเก็บข้อมูลด้วยเครื่องบิน เราอาจใช้รถไฟ ซึ่งประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ทำให้เกิดคาร์บอนต่ำกว่าเครื่องบินนะครับ Impact เกิดขึ้นคือค่าใช้จ่ายถูกลงคาร์บอน emission น้อยลงด้วยเป็น green research ได้เป็นต้นนะครับ เราจะอะไรยังไง อันนี้เป็นการคุยและสอบหาแนวทางแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ตัวอย่างนะตัวอย่างของสิ่งแวดล้อมเนี่ยได้ได้ยกไปให้เห็นพอสมควรแล้วนะครับแต่นี่คือสิ่งที่ใช้ นะครับออลองไปดูตัวอย่างของคณะได้นะ